ขนมปังคาราเมลวานิลา การเตรียมคาราเมล วัตถุดิบในการทำคาราเมล น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ เนยขาวสำหรับทาพิมพ์ ถ้วยขันข้าวเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 การทำซอสคาราเมล ใส่น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ ลงในภาชนะ จากนั้นตั้งไฟความร้อนระดับปานกลางจนน้ำตาลเดือดและขึ้นฟู ในขั้นตอนนี้ห้ามใช้อุปกรณ์ใดๆมาคนน้ำตาล ให้ใช้วิธีการวนหม้อไปเรื่อยๆจนน้ำตาลมีสีทั่วกัน เมื่อได้น้ำตาลคาราเมลที่มีสีสวยแล้ว จากนั้นนำมาเทในถ้วยขันข้าวที่ทาเนยเตรียมไว้ กลิ้งถ้วยคาราเมลให้เคลือบบริเวณก้นถ้วยโดยทั่วกัน เพื่อรอใส่เนื้อขนมพุดดิ้ง วัตถุดิบในการทำเนื้อพุดดิ้ง นมข้นจืด 375 กรัม นมข้นหวาน 180 กรัม วานิลา 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ 1 5 ฟอง ขนมปังชนิดแผ่น 5 แผ่น ขั้นตอนการทำเนื้อขนมพุดดิ้ง เทนมข้นจืดลงในเครื่องปั่น เทนมข้นหวาน วานิลา เกลือป่น และไข่ไก่เบอร์ 1 จำนวน 5 ฟอง จากนั้นฉีกขนมปังให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น และปั่นให้ละเอียด เมื่อได้เนื้อขนมที่ปั่นละเอียดเข้ากันแล้ว ให้กรองเนื้อขนมด้วยที่กรองหรือตะแกรงถี่ๆ เพื่อให้เนื้อเนียนละเอียดยิ่งขึ้น จากนั้นคนไล่ฟองอากาศและนำไปเทใส่ถ้วยขันข้าวที่เตรียมรองด้วยคาราเมลไว้ นำขนมไปนึ่งให้สุก ใช้ระยะเวลาการนึ่งประมาณ 30 นาที